สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูนะครับรถ Jeep Cherokee นะครับหรือว่าเจ้า XJ ตกแต่งโดยการยก 4 นิ้วนะครับติดตั้งอุปกรณ์ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การช่วยเหลือในการเดินทาง หรือจะเป็นอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ คันนี้เริ่มจากช่วงล่างก่อนดีกว่านะครับเราใช้ชุดยก 4 นิ้วของทางค่าย โกวิท แฮนด์เมด นะครับโช้คเป็นของ procomp ทั้ง 4 ต้นนะครับสปริงเป็นสกายแจ็คเกอร์ แล้วก็มีกันสะบัดของเจ้า profender นะครับตัวนี้ ล้อยางแม็กตัวนี้เป็นแม็กตรงรุ่นเลยนะครับขนาด 16x8 นะครับ ET0 ยางเป็น hankook Dynapro นะครับขนาด 285 75 16 นะครับยก 4 นิ้วใส่ 285 ได้นะครับสำหรับเจ้า Jeep XJ ด้านหน้ารอบคันก็จะมีกันชนนะครับจากค่าย Rock Country กันชนหงเมกานะครับ winch ขนาด 12,500 ปอนด์นะครับจากค่าย Top Speed ด้านบนกันชนก็จะมีไฟ LED นะครับจาก Iron Man มีไฟหน้าเป็น LED นะครับทรงนี้ใส่แล้วหล่อขึ้นเยอะนะครับ ด้านข้างก็จะมีคิ้วล้อมี snorkel บันไดข้างก็จะเป็นของทาง Rock Country เหมือนกันนะครับ บนหลังคาก็จะมี rack หลังคาจาก Rock Country เหมือนกันนะครับ พร้อมติดตั้ง awning ขนาด 2x2 เมตรจาก Iron Man นะครับตัวนี้ไว้กลางนะครับเวลานั่งไปแคมปิ้งนะครับกางกันแดดกันฝนได้ ด้านหลังก็จะเป็นกันชนจากค่ายเดียวกันเหมือนกันกับ Rock Country ซึ่งค่อนข้างลงตัวนะครับไม่ใหญ่เทอะทะมาก ส่วนบน rack หลังคาก็จะมีไฟ LED อีกชุดหนึ่งจากค่าย Iron Man เหมือนกันนะครับตัวนี้ให้ความสว่างมากนะครับ ส่วนช่วงล่างก็ได้รับการปรับแต่งไปจนครบนะครับเรียกว่าเรามาฟื้นฟูรถเก่านะครับจับรถเก่าขึ้นมาตกแต่งให้ขับได้สะดวกสบายขึ้นนะครับมีคำแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับแฟนๆเจ้า Jeep Cherokee ถ้าเราใส่ยางในขนาดที่โตขึ้นเยอะๆนะฮะยังไงแนะนำให้เปลี่ยนอัตราทดของเฟืองท้ายด้วยนะครับเรื่องการออกตัวเรื่องของอัตราการประหยัดหรืออัตราเร่งจะดีขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับสนใจตกแต่งรถ 4 wheel drive หรือว่าเป็นขับ 2 ยกสูงยังไงนึกถึงเราได้เลยนะครับ Gazzy 4x4 นะครับหรือบริษัท Gazzy 4 Wheel Drive สุราษฎร์ธานีนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปเรามาตลอดนะครับขอบคุณครับ